สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ The Youth Star นะครับ วันนี้มากันที่อัสสัมชัญธนบุรีครับ อยู่กับเจ้าอาร์มนะครับ อาร์มดินโญ่นี่เองแนะนำตัวนิดนึงครับ ชื่ออะไรครับเต็มๆเลย
นะครับชื่อพิชญะ วุฒิชัยชื่อเล่นชื่ออาร์มครับมาจากอัสสัมชัญธนบุรีครับ
ครับ หรือว่าอาร์มดอร์ทมุนด์เองเพิ่งกลับมาจากดอร์ทมุนด์ด้วย แล้วก็จบทัวร์นาเมนต์ทีมชาติ
ใช่
นะครับ ก็เป็นปีกขวาที่สร้างความฮือฮาแตกต่างจาก ที่เราเคยเห็นมาก็คือการแบบเลี้ยงกระชากกินจี้เข้าไปกินตัวนะครับ1 ต่อ 1วันนี้ต้องถามอาร์มก่อนย้อนกลับไปเลยตั้งแต่สมัยเริ่มเล่นบอลแรกๆตอนอายุกี่ขวบครับตอนนั้น
ก็7-8 ขวบครับจริงจังตอน8 ขวบครับ
8 ขวบเลยเริ่มเล่นครั้งแรก
ใช่ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นเล่นกับอะคาเดมี่ไหนครับ
เล่นกับทีมโรงเรียนครับโรงเรียนเทศบาลบางเหนียวครับ
เทศบาลเลยนะ
โรงเรียนเทศบาลบ้านบางเหนียวครับ
บ้านบางเหนียวจังหวัด
ใช่ครับ ภูเก็ตครับ
อ๋อเด็กภูเก็ต
ใช่ครับ
อยู่ภูเก็ตเป็นอำเภออะไรตอนนั้นอำเภอเมืองปะ
อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองภูเก็ตเลยเกิดที่นั่นเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าเป็นคนใต้100%
ครับ
นะก็มาอยู่กรุงเทพกี่ปีแล้วเนี่ยกรุงเทพเนี่ย
เข้าปีที่5ครับ
ปี 5แล้ว ก็แล้วโค้ชคนแรกของเราคือใครตอนนั้น
พ่อครับ
พ่อเป็นคนสอนเหรอ
ครับ
พ่อเป็นนักบอลเก่าปะ
ก็เล่นครับเล่นบอลครับ
แต่ไม่ได้เป็นอาชีพ
ไม่ได้อาชีพครับ
แต่คือเราเขาสอนเราทักษะเราเริ่มเราจากพ่อเลย
ใช่ครับ
พ่อ ผลักดันเรายังไง ค่อยๆแบบสอนเรา เรายังไงอะไรบ้าง
ก็สอน basic พื้นฐานครับใช่การตบบอลการคลึงบอลอะไรเงี้ยครับ
สอนเองเลยตัวเลย
ใช่ครับ
ทุกวันปะหลังเลิกเรียน
ทุกวันครับทุกวัน
โอ้นี่คล้ายๆเจนาทิพย์เลยนะ
ใช่ครับ
ก็คือปูมาเรื่อยๆจนแบบ ต้องให้พ่อเลยมีความ หลงใหลในกีฬาฟุตบอล
เป็นโรงเรียนธรรมดาครับ
หลัง ครับหลังจากนั้น ต่อจากนั้นเนี่ยไปคัดที่ไหน
ก็ ไปเข้าทีมเพื่อนชวนไปเล่นที่ Family ครับมันเป็นแบบทีม no name ใช่พี่
ใน Family
ใช่ไปซ้อมสนามพังๆอะไรเงี้ยครับ
แล้วหลังจาก Family แล้วไปเล่นทีมอะไรต่อ
ก็ ไปเล่น
เดินสายไหม
เดินสายเรื่อยๆครับจน
ให้หลายทีมเลย
ใช่ครับ
มีทีมดังๆมั้งไหมที่แบบอะคาเดมี่เด็กๆเนี่ยที่รู้จักกัน
ก็มีดากอนครับ
ดากอนอ๋อดากอน
ใช่แล้วก็เอ็มเด่นใช่ครับเข้าใช่ภูเก็ตใช่ครับ
เฮมเดนมาสเตอร์เด่นนะ อ๋อก็คือไปเล่นเคยไปเล่นเขา
ใช่ครับ
เดินสายทั่วภาคใต้รู้จักกันหมดเลย
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยในใต้รู้จักกันหมดแล้วขยับจากใต้มาขึ้นมาที่ไหน
ขยับจากใต้ก็
มออะไรตอนนั้นมออะไร
ตอนนี้ผม
ตอนนั้นตอนที่จะขึ้นมา
ตอนนั้น ขึ้นป.5 ครับป .5
ป .5
แล้วก็เรียนเข้าป.5 เข้ามานี่ตอนนั้น
อ๋อเข้ามาสัมทนตอนตั้งแต่ป.6
ใช่ครับ
ก็เริ่มมาสัมทนเลยมาคัดเองเหรอ
ใช่ครับป .5 ป .6 ใช่ครับ
คือหมายถึงว่าพ่อพามาคัด
พ่อมันไปเปิดคัดที่สุราษฎร์ครับ
อ๋อคือสนามภาคใต้แล้วเราคัดติดที่นั่น
ใช่ครับ ใช่ใช่
แต่ก็ถึงมาเข้าแคมป์ที่นี่
มันช่วงโควิดพอดีครับพี่
ต้องมาคัดต่อยปะ ช่วงโควิดอ๋อ
ใช่ เขาให้มาคัดทีเดียวเลยไม่ต้องเก็บตัวเข้าแคมป์ใช่
จบเลย โหจังหวะดีด้วย
ใช่ครับ
แล้วเข้าโรงเรียนที่ในฝันเลย
ใช่ครับ
มีคัดที่อื่นบ้างไหมหรือว่าคัดที่เดียวเลย
ก็ก่อนหน้านี้มีคัดบุรีรัมย์ครับ
อ๋อไม่
ไปคัดถึงบุรีรัมย์เลย
ติดไหม
ติดครับเข้าแคมป์
เข้าแคมป์ได้เข้าแคมป์
แต่ ไม่ได้ไปครับ
รอบสุดท้ายไม่ได้ไป
ใช่ครับเขาให้มานี่
ที่นี่ก็เป็น top เหมือนกัน
ครับ
แล้วสุดท้าย มาอยู่เนี่ยแล้วเนี่ยมาเจอโค้ชคนแรกอยู่กับใคร
อยู่กับเสื้อมอนครับ
เซอร์มอน
ครับ
ที่ทำบอลเด็กนะ
ครับ
แล้วก็เซอร์มอนก็ อยู่ไม้เรื่อยแล้วขยับรุ่นขึ้นมาเจอเซอร์โต้
ใช่
มาเจอเซอ
เสื้อทอม
ร์ทอมเซอร์ทอนพี่นกอะไรอย่างงี้นะ ก็ขยับขึ้นมาจนตามรุ่น แล้ว การก้าวสู่ทีมชาติไทยเนี่ย เริ่มยังไงตอนนั้น
ก็มีชื่อติดไปคัด Talent ID ครับ
ทะเลดี
ใช่แล้วก็
รุ่น
17
15 17 ปีแต่ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่
ใช่ 15ครับ
15นะก็แบกรุ่นไปเล่นแล้วก็
ใช่
มันต้องเผื่อไว้ด้วยปี2 ปี ตอนที่มีชื่อเรียกครั้งแรกรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับใช่ดีใจ
ดีใจ คือเห็นประกาศรายชื่อมา
ใช่
ดีใจนะเพราะมันคัดทั่วประเทศ
ครับ
เอาแค่ไม่กี่คนนี้เข้าแคมป์แล้ว40 คนมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ
ใช่ครับเยอะมาก
ประมาณนั้นเยอะมาก
44ประมาณ
44 คนนะ แล้วสุดท้ายแคมป์สุดท้ายเราอยู่ถึงแคมป์นั้นเลย
ครับ
แล้ว พูดถึงตอนที่เข้าไปสู่ ทีมชาติไทยครั้งแรก ที่เหยียบสนามในทีมชาติไทยในใส่ชุดนั้นเนี่ยรู้สึกไงบ้าง
ภูมิใจครับใช่ภูมิใจมากครับแบบตื่นเต้นด้วยภูมิใจด้วยครับครั้งแรกเลยครับ
ใส่เสื้ออีกสีแล้วนะเป็นสีที่แบบทางชาติเลย
ใช่ครับ ใช่
แล้วแมตช์แรกลงไปเล่นเป็นไงแมตช์นั้น
ก็มีกดดันนิดนึงครับเพราะครั้งแรก
ครั้งแรก
ใช่ครับครั้งแรก
มีขาสั่นบ้างไหมพี่แบบ
มีครับ
มี
เลี้ยงบอลไม่ออกเลยพี่
<laughs> คือขามันแข็ง
ใช่ครับ
แล้วก็แบบว่ามันครั้งแรกนะมันเก่ง
ใช่
ไม่รู้ว่าจะทำประตูได้ไหมหรือไหมนั้นก็มีอาการประมาทเพราะเป็นทีมชาติที่อายุน้อยที่สุดนะแล้วก็ติด เขาเรียกเพิ่งเปิดมาได้ไม่กี่ปีแล้วก็
ครับ
หลายๆคนก็ติดทีมชาติครั้งแรก
ใช่
พอผ่านแมตช์หนึ่งไปแมตช์สองไปหลังจากประตูแรกที่ยิงได้รู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจครับในนามทีมชาติยิงได้ ใช่
ดีใจมากเลย
ก็อยากยิงอีกครับ
อยากยิงเรื่อย
ใช่ครับอยากยิงเรื่อย
ๆวันที่กล้าเลี้ยงกล้าลากเข้าไปเนี่ยคือแบบปกติเราเล่นอย่างนี้อยู่แล้วที่เคยเห็นอาร์มเล่นเนี่ยคือเล่นเป็นคนที่แบบจี้บอลเข้าไปทำเข้าทำอยู่แล้ว
ๆใช่ครับ ครับ
ปกติที่เคยเห็นคือฝั่งซ้ายนะ
ใช่ครับ
ปีกซ้ายแล้วก็ตัด cut back อะไรเงี้ยที่เห็นบ่อยๆนะที่ BG ป่ะ
จีครับ
แล้วก็ วันนั้นเนี่ยก็เข้าตากรรมการได้ไปดอร์ทมุนด์5 คน
ครับ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่เซอร์ไพรส์มาตั้งแต่ตอนนั้นแล้ว ย้อนไปก่อนไปดอร์ทมุนด์รู้สึกไงบ้างตอนนั้น
ก็ตอนไปดอร์ทมุนด์ก็
มันเป็นไงบ้าง
โอ้โหไปซ้อมกับโค้ชเขาเข้มข้นเหมือนกันครับพี่
เขาจริงจังไหมฝรั่ง
จริงจังมากครับใช่
เราได้อะไรกลับมาบ้างตอนนั้น
ก็ การยิงบอลใช่แล้วก็ทักษะพื้นฐานการแปบอล
ยิงบอล เพิ่มเติมเข้ามา
การเช็คสแกนใช่ครับ
อ๋อคือเขาจะละเอียดมากขึ้น
ใช่ครับ
นะเราก็ไปเก็บเกี่ยวนั้นมา แล้วก็มาใช้ได้นามทีมชาติได้ใช้ไหม
ก็ได้ใช้ครับ
ลูกแบบการสแกนบอลการยิงประตู
ใช่ ใช่ครับ
นะก็ ปกติแล้วนับเท่าไหร่ขวาซ้ายคือได้สองขวาแต่เล่นได้สองเท้าอ่ะเนาะ
ขวาครับเท้าขวาใช่ครับ ก็ได้ครับ
ก็ กลับมาประเทศไทยแล้วก็มีรายชื่อสุดท้ายรอบสุดท้ายแคมป์สุดท้าย หลังจากที่จบแมตช์แรกแมตช์สองเรายิงกี่ลูกทัวร์นาเมนต์นี้ลูกเดียว
ยิงลูกเดียวครับ ที่เหลือแอสซิสต์ใช่
assist ล้วนๆเลยเพราะว่าด้วย
ครับ
ที่พี่เห็นเราแล้วเนี่ยคือแบบปกติจะหลบเพื่อ assist
ใช่ครับ
หลบหนึ่งหลบสองเพื่อ assist แล้วก็เป็นแบบนี้ตั้งแต่ดอร์ทมุนด์ตั้งแต่ไอ้ที่บีจีนะ
ครับ
แล้วเราก็หน้าที่เราก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จ assist ให้เจ้าอะไรนะพีค
พีคแล้วก็เยอะครับเยอะ
บ่อย เยอะๆนะเพราะว่าเป็นหน้าเป้านะ
ใช่ครับ
ตำแหน่งนี้เราถนัดไหมเราชอบไหมที่เขาวางให้เราเป็นฝั่งขวา
ก็เล่นได้ครับ
เล่นได้ทั้งสองฝั่ง
ใช่ครับ
แต่ที่ชอบที่สุดคือฝั่งไหน
ก็ ขวาเนี่ยครับเพราะเวลาเขาจะไปเล่นซ้ายใช่ว่าแบบอยากให้ยิงตัดเข้าในยิงใช่ครับ
ฝั่งขวานะ แล้วปกติเราชอบตัดยิงไหม
บางจังหวะ ชอบครับ
อ๋อก็คือได้สองฝั่ง
ก็ได้ทั้งสองครับ
แต่ถ้าฝั่งนี้คือบทบาทคือ cut back พา
ขวาดีกว่า
cross บอล ก็คือทำผลงานให้ดี แมตช์ที่3คุยกันหน่อยเรื่องของตอนที่เจอเติร์ก แมตช์นั้นเนี่ยก่อนลงเนี่ยเรามั่นใจว่าจะชนะเขาไหม
มั่นใจครับ
เพราะว่าคือดูแล้วเราเป็นต่อนะ
ใช่ครับ
ก็คือแบบทั้งสถิติเก่าด้วยกับปัจจุบันด้วยก็คือเห็นเขาเล่นแล้ว เราว่าเราสู้ได้ แต่มันเกิด3นาทีแรก เป็นไงฮะเกิด
ใช่ครับ ก็
เพื่อเรา
มันผิดพลาดกันครับแต่ก็ไม่ได้โทษใครครับ
ไม่หมายถึงตอนเจ็บตอนที่
พี่เฟรมใช่มัน
กัปตันเราเจ็บ
คิดหนักเหมือนกันนะพี่
ตอนเจ็บรู้สึกไงบ้างโอ้โหตัว
ก็แบบโหมันหลังมันมีน้อยด้วย
เขาเป็นตัวแบบคุมเกมด้านแลนหลังเลย
แกนหลัก ใช่
แล้วก็เจ็บไปตอนนั้นใจเสียไหม
ก็เสียเยอะพี่
ใจเสีย
หายไปคนหนึ่ง
เพราะว่ามันเป็นแกนหลักเลยอ่ะ
ใช่
ของแผงหลังอะนะเป็นกัปตันด้วยหัวใจด้วย ตอนพอเสียไปปุ๊บลงมาใหม่ก็ไม่ได้โทษใครนะ
ก็ไม่ได้โทษใครื
ค อ แพ้ชนะด้วยกันแต่ลงมาปุ๊บเนี่ยมันพอมันเสียปุ๊บมันใจมันเสียไปหมดเลย
ใช่ เสียครับ
กำลังใจมันเสียนะ
ใช่
แล้วเราติดทีมชาติครั้งแรก มันเป็นการโดนนำแมตช์แรกด้วยรู้สึกไงบ้างตอนโดนนำแมตช์แรก
แบบ ก็มีแบบมีไม่สบอารมณ์นิดนึง
ปกติชนะมาตลอดไง
ใช่ครับก็แบบ
แล้วแมตช์นั้นโดนนำก่อน
มีอารมณ์เสียนิดนึงแต่ก็ต้องให้กำลังใจกันนะพี่ ใช่
ไม่ทัน คือเราได้ช้าไปหน่อย
ใช่ครับ
แต่ว่าโอเคแหละมันก็เป็นบทเรียน จนมาถึงนัดสุดท้าย นั้นแรงกดดันทั่วประเทศเลยนะ
มาก
คือถ้าแพ้เนี่ยยับแน่
ผม
ขนาดยังไม่แพ้นะหมายถึงว่าแพ้เติร์กแมตช์เดียวนะโอ้โหเห็นโซเชียลไหม
ใช่ ผิด
โอ้โหมันหลบไม่ได้อะยังไงก็ต้องเห็นใช่ไหมแต่ว่าเราหรือเราเสพมากเสพน้อยแล้วแต่เรา
ใช่พี่
แต่สุดท้ายแล้วเราก็ต้องผ่านแรงกดดันไปให้ได้ วันที่เล่นกับสัมทนแพ้ยังไม่กดดันขนาดนี้
ใช่ครับ
แต่พอเล่นในนามทีมชาติเป็นไง
กดดันมากแบบเสียงรอบข้างเยอะ
เปิดโทรศัพท์มาเนี่ย
เต็มเต็มครับพี่
เต็มฟีดเลย
มิ้นลันเลย
มีคนเม้นแบบอันนี้ถามตรงๆเลยนะมีคนบอกแม่งขี้เลี้ยงเลี้ยงอยู่นั่นแหละพ่อเลี้ยงอย่างเงี้ยเราอ่านแล้วเรารู้สึกไงบ้าง
ก็ ไม่เป็นไรครับพี่เป็นตัวของตัวเองดีกว่าช่วยทีมให้เยอะใช่แบบอะไรที่มันช่วยทีมได้ก็ต้องทำครับพี่ ถ้ามันจ่ายมันพาเจาะไม่เข้าแล้วมันก็ต้องเลี้ยงครับ
1-1นะ
ใช่ครับ
เมสซี่เลี้ยงไม่โดนด่า
โอ้ยอันนั้น เก่งครับ
<laughs> ใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกอะไร character ของเรา
ใช่ครับ
ถ้าเราไปเปลี่ยน character ไปเล่นตามเขาเรียกอะไร มันไม่ใช่ตัวเราเอง
ใช่ครับ
มันก็ออกมาไม่ดีถูกต้องไหมอันนี้ฝากถึงทุกคนแล้วว่าน้องเป็น character การเลี้ยงกินตัวถ้าหลบได้เท่ากับเราชนะ1ตัวเนี่ยโอกาส เข้าไปทำสูงกว่า
สูงใช่
แล้วหลายๆครั้งที่พี่เห็นเราทำคือชนะได้2ตัว
ครับ
คือ 1v2 ไม่ใช่ 1v1 นะ 1v2 แล้วพาสบอลเข้าไปให้ พีคหลายลูกเลย
ครับ
นะจบได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ถือว่าเป็นการสร้างสรรค์โอกาสใช่ไหม เรามองอย่างนั้นไหมว่าเราสร้างสรรค์โอกาสให้เพื่อน
ครับมอง
ถึงมันจะโอเคเราทำเสียเราโดนด่า
ครับ
แต่ถ้าทำได้คือเรา
ก็ดีไป
ก็ดีไปแต่โอเคแหละเราก็ยอมรับได้ว่ามันต้องมีคนมองอย่างนี้บ้างเฮ้ย
ใช่ครับ
เหมือนเล่นบอลน่ะทุกคนรู้หมดถ้าเป็นนักบอลนะถ้าทำเสียเนี่ยคนพร้อมด่าเลย แต่ถ้าทำได้เฮ้ยเยี่ยมมากเพื่อน
ดีใช่
ใช่ไหมใช่ไหมแต่เราคือเราเข้าใจตรงนี้อยู่แล้วว่ามันจะต้องเกิดว่าเฮ้ยมันต้องมีเสียบ้างแหละไม่ขนาดระดับโลกยังเลี้ยงบอลเสียเลยเยอะแยะมากมายดังนั้นเนี่ยเราก็ เป็นบอลยุคใหม่นะต้องให้โอกาสน้องๆได้ individual บ้าง
ใช่
คือถ้าเราเจาะเขาไม่เข้าเขามี cover เขามีทุกอย่างหมดเหมือนเราหมดดังนั้น individual มันจะสร้างความแตกต่าง
ใช่
ใช่ไหมอามองไง
มันสำคัญใช่ครับแบบ มันเจาะไม่เข้าเลยครับพี่แล้วแบบ มันไปแพ็คอยู่หน้าประตูอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องเลี้ยงจี้เข้าไปเพื่อสร้างโอกาสให้เพื่อนยิงใช่ครับ
นี่คือจุดที่เราตั้งใจเลย
ใช่ครับ
คือไม่ใช่ว่าผมไม่ติดเลี้ยงนะแต่เพื่อสร้างสรรค์โอกาสในตำแหน่งปีกถูกป่ะเพราะปีกเนี่ยระดับโลกก็จะมีทั้งโรนัลโดมีเมสซี่ใช่ป่ะคนที่เก่งๆที่ต้องทำสิ่งแตกต่างให้มันเกิดขึ้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ก็ฝากถึงแฟนคลับนะว่า ไม่ต้องไปว่าน้องครับให้เลี้ยงไปเถอะเลี้ยงไปเพื่อสร้างสรรค์โอกาสได้แล้วจบประตูได้แล้วมีลูกนึงที่เราเลี้ยงแล้วเราคอร์สบอล ให้พีคมงใช่ป่ะมงยิงนะ
อืม
พักอ่อนแทนพักก่อนแล้วยิงลูกนั้นสวยมาก
พักอกยิงใช่
แล้วก็ลูกนั้นไปไงบอกหน่อยวิธีการ
ก็
เรามองพี่ก่อนบ้างหรือว่า
ผม แบบแตะแล้วค่อยเงยครับแล้วค่อยหยอด
อ๋อแตะหนีอ่อนทีนึงแล้วก็หยอดไป
ใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
แล้วพีคมันเป็นคนที่เอาบอลพักบอลได้ดี
พักบอลดีใช่ครับ
แล้วก็ยิงประตูก็ดีด้วย พี่มองว่าพีคเป็นธีรศิลป์สองนะนี่เป็น
ดีครับยิงดี
ดีเลยนะเล่นกับเขารู้สึกไงบ้าง
ดีมาก ก็แบบเล่นง่ายขึ้นเลยพี่ใช่ครับ
เล่นพีคเนี่ย จบประตูดี
แบบ จบดีเราพาสไปเขาก็ได้ยิงตลอดครับ
แล้ว มันรู้จังหวะว่ายืนตรงไหน
ใช่
มันเริ่มขอให้เล่นเกาะกลุ่มกันไว้นะ
ครับ
น่าจะเข้าขากันไปได้ไกลแล้วก็ โอเคเรื่องเลี้ยงก็ ถามน้องให้แล้วแล้วก็ character ต้องเข้าใจก่อนว่าน้องเล่นแบบนี้ ไม่ใช่ว่าอยู่ดีลงมาแบบ เลี้ยงมั่วซั่วไม่มีเหตุผล
ครับ
เลี้ยงเพื่อไปเปิดเลี้ยงเพื่อไป pass ไป cross ให้บอลให้นะครับแล้วก็ วันที่ถาโถมเนี่ยเราเข้าใจแล้วแมตช์สุดท้ายเนี่ยคือวันนั้นพี่ก็ลงไว้ว่า never give up ไม่รู้เห็นป่ะนะแต่ว่าในเพจพี่ลงว่า never give up อย่ายอมแพ้คือถึงแม้คนจะมองว่าแม่งแพ้แน่เพราะคูเวตอันดับหนึ่งแต่อย่าลืมดิคูเวตกับเติร์กมันก็ไม่ได้ห่างกัน แล้วเติร์กกับเราเนี่ยมันก็ไม่ได้ห่างกันถ้าเราวันนั้นกองหลังเราไม่เจ็บ
ใช่
แล้ว เรียกอะไรสถานการณ์เราเนี่ยมันก็ไม่ได้แพ้เยอะแค่ 3-2 เติร์กก็แพ้คูเวตมาแค่ 1-0 ซึ่งมันไม่ได้ห่างเลยแล้วพี่มองว่าเฮ้ยมันยังไม่ได้ยับขนาดนั้นนะแต่ถ้าคูเวตชนะเติร์กสัก 5-0 เงี้ยโอเคพี่อาจจะแบบอาจจะเฉยๆ แต่อันนี้มันแค่ลูกเดียว แล้วแมตช์นั้นก่อนที่จะลงไปรู้สึกไงบ้าง
กดดันมากเลยพี่ในห้องแต่งตัวแบบทุกคนแบบ ตอนแรกเข้ามาก็เฮฮาหลังๆก็เริ่มพอจะลงก็เริ่มเงียบผมก็แบบกดดันมากครับพี่
เดี๋ยวพอตอนแรกมาเฮฮากันฟังเพลงอะไรเล่นกันแย่กัน
ใช่ ใช่พี่ ใช่แบบสมาธิมาเลยพี่ แบบผมกดดันครับกดดันมาก
ไอตอนที่เล่นกันนี่คืออยากจะคลายความกดดัน
ใช่
อยากจะแบบมันจะไปคิดถึงมัน
ใช่ครับ
แต่พอใกล้ลงแล้วเหมือนแบบ
แบบมัน
ถึงคิวแล้วอ่ะ
ใช่ครับมันคิดจะทำได้ไหมวะอะไรเงี้ย
จะยิงได้หรือเปล่าวะแบบ
ใช่ครับ
ถ้ายิงไม่ได้โดนด่าแน่เลยว่ะมีไหมมีอารมณ์เนี้ย
ก็มีครับ มีบ้าง
มีนะมันปกติของมนุษย์อ่ะก็คือ ทุกคน คาดหวังหมด ว่าทีมชาติไทยมันต้องชนะเท่านั้น แต่วันที่เราแพ้เราก็อยู่ด้วยกันมันชนะเราก็ชนะด้วยกัน
ครับ ใช่
ถือว่าแล้วแมตช์นั้น ลงไปลูกแรกตอนที่คูก้ายิงรู้สึกไงบ้าง
ดีใจมากเลยพี่รีบไปเอาบอลมาเล่นเลย แบบต้องการอีกลูกเดียวพี่ใช่ครับ
ลูกเดียวเพื่อเราเข้ารอบนะอย่างน้อย2ลูกปุ๊บแล้วโดนยิงตีน
ใช่ครับ
2-1 ก็ยังเข้ารอบอยู่
ก็ยังเข้ารอบครับ
แล้ววันนั้นเซอร์ไพรส์ลูกที่2ที่เราเปิดไปให้
ลูก
ลูกไหนนะลูก 3ใช่ไหม
ลูกสามครับลูกสาม ใช่ครับ
เป็นไงบ้างลูกนั้นตอน
ก็ แบบ คลายปล่อยทุกอย่างพี่แบบ
ปล่อยความกดดันเลย
ปล่อยความกดดันเลยใช่
โอ้แบบมันที่แบกมาทั้งหมดนะบางทีมัน
ใช่ครับ มันมีคนดูถูกอะไรไว้เยอะด้วยครับมีคน
คนเยอะแหละในเพจเราเห็นกันเยอะแยะ
ใช่ครับ
คนมาเม้นอะไรปกติเราไม่รู้จักเขาเขาเป็นใครหรอกแต่
ใช่ ใช่ครับ
เขารู้จักเรา
ครับ
เพราะเราอยู่ที่สว่างเขาอยู่ที่มืดเขาสามารถจะพูดอะไรก็ได้ดังนั้นเนี่ยการเป็นนักบอลอาชีพนะครับทุกคนรับความกดดันหมดไม่ว่าจะเป็นระดับโลกหรือระดับประเทศคือ เราก็ถือผ่านความกดดันครั้งแรกใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงบ้างครั้งแรกที่แบบเจอความกดดันขนาดนี้
โหแบบ มันท้อก็ท้อนะพี่แต่มันก็ต้องสู้ต่อพี่ใช่มันแบบไปมันหยุดไม่ได้
เข้าใจชุดใหญ่ไหมว่าเขารู้สึกไง
เข้าใจพี่
พอเป็นทีมชาติแล้วเข้าใจแล้วนะ
เข้าใจครับ
ว่าเวลาโดนถาโถมมาเนี่ยมันแทบจะไม่อยากเล่น
ใช่ครับ
แต่ก็ต้องสู้ลงไปสู้
ก็ต้องสู้ใช่
มันกดดันสุดๆก็ถือว่าผ่านไปได้จนจบสกอร์ที่ 3-0 ป่ะเป็นทีมตะวันออกกลางที่เราชนะได้ยากนะ
3-0ใช่
แต่วันนั้นเนี่ยมันเหมือน passion คูณ2อะ
ใช่
เราจะเอาให้ได้อะชนะให้ได้แล้ว จบที่ 3-0 หลังจากจบเกมเป็นไงบ้างวันนั้น
ก็วิ่งดีใจกันใหญ่เลยพี่ใช่ครับแบบกับโค้ชอะไรเขาก็ดีใจกันครับ
มันเหมือนระเบิดออกมาอารมณ์
ใช่
แบบแบกไว้ให้หมดแล้วก็ระเบิดออกมาเห็นหลายคนร้องไห้นะ
ใช่ครับร้อง
เราร้องไห้ป่ะ
ก็มีซึมๆพี่
ซึม คือส่วนหนึ่งแล้วก็มั่นใจว่าเราต้องทำได้
ครับ
แล้วก็เพื่อนๆช่วยกันจนเกิดวันนี้ แล้วก็ไปสู่ซาอุ
ครับ
ก็ ยินดีด้วยกับการไปซาอุนะก็ขอให้รักษาร่างกายให้ดีแล้วก็ไปซาอุแบบ
ครับ
อย่างสมบูรณ์แบบเจอใครก็ได้แล้ว ไม่ว่าทีมไหนก็เจอได้หมดเพราะมันระดับ
ได้
เรียกระดับเอเชียแล้วนะ
ใช่
มันก็ไม่กลัวใครแล้วไปพาทีมไปบอลโลกให้ได้นะสักครั้งหนึ่งแล้ว
ได้
มีอะไรไหมที่ชีวิตเนี่ยที่ท้อที่สุดเลยในที่ผ่านมาในชีวิตเนี่ยตั้งแต่การเป็นนักบอลเนี่ยบอกเลยน้องๆกับที่กำลังจะขึ้นสู่ทีมชาติหน่อย มีอะไรที่แบบเคยท้อไหมครั้งหนึ่งเคยท้อที่สุดในชีวิตมี
แบบที่นี่ก็ได้ใช่ไหม
ที่ไหนก็ได้
ก็ตอนไม่ได้ไปอังกฤษ
ตอนไม่ได้ไปอังกฤษตอนนั้นไปคัดที่ไหน
ใช่ครับ ก็
มันเป็น
บอลช้าง
บอลช้าง
ใช่ครับแบบ
นัดชิงใช่ไหม
ได้ชิงชนะได้ไปอังกฤษแต่วีซ่าไม่ผ่านใช่
วีซ่าไม่ผ่าน
ใช่ครับ
คนเดียวเหรอ
3 คนครับ
สามคนเราหนึ่งในสาม ก็คือทีมชนะได้แชมป์ไปอังกฤษแต่ดันวีซ่าไม่ผ่าน
ใช่
ก็คือไม่ได้ไป โอ้โหนั่นคือท้อ
ท้อพี่จะออกแล้วไปคริสเตียนแล้วพี่จะออกไป
ตอนนั้นจะลาออกเลยแล้วจะไปคริสเตียน
ใช่ ใช่
เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไร
ไม่อยากอยู่อะพี่
มันเหมือนมันผิดหวัง
แบบ ใช่
คือมันผิดเพราะใครอ่ะผิดเพราะว่า
มัน
เอกสาร
ไม่รู้เหมือนกันครับเขาไม่ได้แจ้งอะไรเลย
ไม่เกี่ยวอะไรเขาไม่แจ้งอะไรเลย
ใช่ครับ
เสียดายที่ไม่ได้ไปเพราะมันเป็นแค่ครั้งเดียว
เสียดาย
แชมป์ไปอังกฤษนี่มีแค่รายการช้างใช่ไหม มันอังกฤษเป็น ประเทศที่ใฝ่ฝันของนักบอลหลายคนที่อยากไปแล้วมันไม่ได้ไป แล้ว ครั้งนั้นทำให้เราอยากจะออกเลย
ใช่
แต่ไม่เลิกเล่นนะแต่อยากจะออกไปหาที่ใหม่เลยด้วยความ
ใช่ครับ
ที่แรกอาจจะโกรธแหละ
ครับ
แล้วก็สุดท้ายอะไรที่ทำให้เรากลับมา
ก็ แบบอยู่มาตั้งนานแล้วพี่ก็ขอสู้อีกสักนิดใช่
ก็คือแบบเอาวะกัดฟันปล่อยมันไปผ่านไปแล้วผ่านไปแล้วก็กลับมาได้ กลับมาลงสนามต่อ แล้วก็สุดท้ายวันนี้ก็ติดทีมชาติ ก็เดี๋ยวสักพักต้องไปอังกฤษต้องได้แหละนะต้องกลับไปได้
ปีหน้าพี่ปีหน้า
ปีหน้าเหรอไป
ใช่ครับ
รายการอะไร
ไปสเปอร์ครับ
ไปสเปอร์
ใช่ครับ
กับรายการกับของอะไร
กับเขาให้ไปครับ
อ๋อคือได้อะไรหมายถึงว่าได้เป็นนักเตะ ของกี่คนไปกี่คน
คนไปคนเดียวครับ
ไปคนเดียวเลยเหรอไปสเปอร์
ใช่ครับ
คัดจากไหนครับคัดจากไหน
ก็ตอนแรก ไปเขาเรียกไปทั้งชุดเลยครับทั้งสามใช่ไปที่สมุยโค้ชเขามาอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วเขาชอบเขาก็ติดตามเรื่อยๆครับ
อ๋อ สมุยที่เสื้อของสเปอร์นะ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเค ก็คือได้ไปหนึ่งคนคือได้ไปแล้วสำเร็จแล้วถ้าวันนั้นออกไปก่อนอาจจะไม่ได้ไปก็ได้นะ
ก็ไม่ได้มีใช่ครับ
ดังนั้นต้องบอกว่าถ้าเราอดทนถึงวันที่มันที่ใช่จริงๆอ่ะ คือไม่ต้องรีบสำเร็จเหมือนกันจะช้าจะเร็วก็ขอให้เดินไป สำเร็จไม่เท่ากันไม่เป็นไรแต่ขอให้เดินอยู่ในลู่ทางใช่ไหมแล้ววันนี้ทำได้
ครับ
ทั้งติดทีมชาติแล้วก็ไปอังกฤษด้วย
ใช่ครับ
วีซ่าเคลียร์ยัง
เคลียร์แล้วพี่เคลียร์แล้ว
เคลียร์ต้องผ่านนะรอบนี้ นะก็เนี่ยเป็นเรื่องท้อที่ทุกคนต้องเคยเจอนะ ก็ อย่าหมดหวังก่อนพี่เคยสัมภาษณ์หลายคนว่า อาจจะเลิกเล่นไปแล้วบางคนนะก็กลับมาได้ ในวันที่ไม่มีใครมองเห็นเราก็เดินต่อไปไม่มีใคร ชื่นชมเราเราก็ชื่นชมตัวเองกลับมาให้ได้นะ อยาก ขอบคุณใครบ้างจนวันนี้ที่เรามาถึงวันนี้อยากพูดถึงใครบ้างทั้งโค้ชทั้งทุกคนอ่ะ
ก็ ขอบคุณพ่อแม่ครับอย่างแรกใช่
โค้ชคนแรกเลยคือพ่อ
ใช่ครับ แล้วก็
สอนแปรบอลสอนครึ่งบอลคือพ่อคนแรกเลยแล้ว
ใช่ ใช่ครับแล้วก็ผู้ใหญ่ทุกคนครับโค้ชทุกคนที่สามโซนครับ
ตั้งแต่เราอยู่ป .5 เลย
ใช่ครับ
โหนี่เป็นลูกหม้อสำทนเลยนะ
ครับ
โอ้ตั้งแต่ป .5 นะครับแล้วก็ อยู่กับผ่านมือทุกโค้ชทุกคนแล้วถึงโค้ชทอนยัง
ถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงแล้วก็คือตั้งแต่เซอร์มอนเซอร์ อะไรนะ
เสื้อทอม
เซอร์ทอมแล้วจนถึงโค้ชทอนเลย
ใช่
ก็ถือครบอยู่ครบทุกคนแล้วนะทุก gen แล้ว
ครบแล้ว
เป้าหมายทีมชาติไทยเรามองตัวเราเนี่ยเป้าหมายไปถึงไหนหมายถึงว่าไม่ใช่ในคอมเมนต์นี้นะหมายถึงว่าอยากเล่นถึง ชุดไหน
ก็ ติดทุกชุดนะพี่
ทุกชุดเลยนะ
ใช่ครับหวังไว้ทุกชุด
จาก 17ไป19 U23
ครับ
จนชุดใหญ่ อยากติดชุดเลย
ใช่ครับ
นี่คือปีกที่ ผมบอกเลยว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีน้อยมากที่เคยเห็นสุดท้ายก็คือ นูรูนศรียันเคน ที่เล่นคล้ายๆเรา แต่ไม่เคยเห็นปีกแบบเนี้ยคือที่พี่ดูบอลมาตั้งแต่เด็กนะ ดังนั้นนี่คือปีกอนาคตของทีมชาติไทยนะครับ ขอรักษาร่างกายไว้นะ
ครับ
เจ็บยากด้วยเตะครั้งก็ไม่ล้มพี่เห็น <laughs> โดนเตะไม่รู้สะบักสะบอมไม่เจ็บเหรอโดนเจาะโดนอะไรตลอดเลยอะ
ก็ปวดพี่
ปวดนะแต่อดทนไว้
ใช่แต่มันเดี๋ยวมันก็ชาไป
แต่พอโดนไปเรื่อยมันเหมือนมันแข็งใช่ไหม
ใช่ครับ
เหมือนนักมวยอ่ะพอเตะไปเรื่อยเดี๋ยวก็แข้งมันแข็งเองมันด้านเอง แต่ก็ขอให้รักษาร่างกายไว้นะปีกแบบนี้ผมดูบอลมาทั้งชีวิตไม่เคยเห็นเพราะว่าการกล้าจี้กล้าลากแบบนี้มันมีแต่ต่างประเทศแต่ประเทศไทยไม่ค่อยมีนะครับก็ ฝากถึงแฟนบอลชาวไทยที่เขาเชียร์เราหน่อยทั้งคอมเมนต์ว่าหรือคอมเมนต์ชมก็ตามเรารักเขาหมดถือว่าเป็นแฟนบอลอ่ะฝากกันหน่อย
ก็ ช่วยเชียร์ไปเรื่อยๆครับแบบจะดีไม่ดีก็ เชียร์ไปเรื่อยๆครับผมก็จะทำให้เต็มที่ครับใช่
เชียร์ไปเรื่อย
ใช่ครับ
ก็คือดีไม่ดีก็ต้องเชียร์แหละเพราะมันคือทีมชาติอะไร
แบบดีไม่ดีก็ต้องเชียร์ครับ ทีมชาติไทยครับ
ทีมชาติไทยของเราทุกคนไม่เชียร์ไม่ได้จะชุดไหนก็ต้องเชียร์
ครับ
นะครับก็ individual ครับยุคนี้เกิดขึ้นแล้วบอลยุคใหม่ ไม่ใช่ต้องแบบเคาะบอลอย่างเดียว มี individual เข้าไปชนะในพื้นที่สุดท้าย นะครับแล้ววันนี้อาร์มทำให้เห็นแล้วอาร์มดินโญ่นะครับจากดอร์ทมูลครับ แล้วจะไปสเปอร์ต่อด้วย
ครับ
นะครับจับตาดูครับอนาคตไกลแน่นอนผมบอกเลยว่าไม่เคยเห็นหลายสิบปีแล้วตั้งแต่นูรูนศรีเทียมเมื่อ10 กว่าปีที่แล้วยังไม่มีปีกคนไหนที่ทำได้แบบนี้แต่เจอกันครับอาร์มพิชญะ วุฒิชัยจากภูเก็ตครับอัสสัมชัญธนบุรีครับขอบคุณครับ